การที่เรามาสร้างเครื่องบินจำลองเป็นเนี่ยสามารถไปสู่ความเป็นนักบินการเป็นการบินเครื่องบินจริงได้เพราะฉะนั้นการที่จะให้เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้ตรงนี้ไม่ใช่ของเล่นอย่างเดียวนะมันยังสามารถพัฒนาเป็นอาชีพและเป็นอนาคตของเขาได้เราก็เลยจะมีโปรแกรมในวันพรุ่งนี้เพื่อจะพาเขาไปนั่งเครื่องบินจริงและไปสัมผัสกับเครื่องบินจริงโดยวิทยาการโรงเรียนการบิน นครพนม
และในวันที่ 2 ของการอบรม น้องๆ ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชม วิทยาลัยการบินนานาชาตินครพนม เพื่อเป็นการจุดประกายการเรียนอาชีพการบิน หลังจากที่อบรมและเตรียมตัวในช่วงเช้า น้องๆ ก็ออกเดินทางด้วยรถบัสของโรงเรียน ด้วยบรรยากาศสนุกสนาน และตื่นเต้นที่มีโอกาสได้เยี่ยมชม วิทยาลัยการบินนานาชาตินครพนมเป็นพิเศษ โดยระหว่างทางน้องๆ ก็ทานมื้อกลางวันกันบนรถ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เมื่อน้องๆเดินทางมาถึง ผู้บริหารและพี่ๆของสถาบันได้คอยต้อนรับน้องๆด้วยความอบอุ่น พร้อมให้ความรู้และพาเยี่ยมชมในแต่ละส่วนอย่างเป็นกันเอง ในครั้งนี้นอกจากน้องๆทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพการบินเพิ่มเติมแล้ว น้องๆยังได้สัมผัสการฝึกบินแบบเสมือนจริงของเครื่องบินจำลอง Airbus A320 อย่างใกล้ชิด และยังตื่นตาตื่นใจกับโชว์การบินเดี่ยวผาดแผลงของเครื่องบิน Extra 300L ไฮไลท์ที่ทางสถาบันได้เตรียมเป็นพิเศษในครั้งนี้ครับ และก่อนถึงโชว์ที่ไฮไลท์นั้น ก็มีเครื่องบินรบ F-16 Alpha Jet บินมาทักทายน้องๆอีกด้วยครับแม่ถือเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆครับ
ก็ก่อนที่จะบินได้เราต้องเรียนรู้ ทางด้านเกี่ยวกับเครื่องบินก่อน เครื่องยนต์กลไกต่างๆการบังคับเลี้ยวอะไรนี่มันทำงานยังไง เพราะว่าการบินมันเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ เราต้องเรียนรู้เข้าใจกับมันเราถึงจะบินได้ต้องเท้าความไปที่100 ปีที่ผ่านมาเราเป็นประเทศที่สองที่เรามีการบินแต่เราทำไมไม่เจริญก้าวหน้าเท่าประเทศเอเชียสมัยนี้เนื่องจากหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองและอเมริกันเขาช่วยเหลือเราเราเคยผลิตเครื่องบินเองเราก็เลิกผลิต เขาช่วยเราตลอดเขาให้เราตลอดเราก็เลยไม่พัฒนาต่อเพราะนั้นเป็นความจำเป็นที่มันจะต้องก้าวหน้าต่อไปเป็นวิทยาการใหม่ก็ที่มานี่ถือว่าเป็นคนรักการบินคนที่บินได้นี่ทางกองทัพอากาศหรือว่าทางไหนเขาถือว่าเป็นผู้มีฤทธิ์เป็นภาษาบาลีก็มีอากาเสยันติอิทยาผู้มีฤทธิ์ย่อมไปได้ในอากาศก็หมายถึงว่าเป็นนักบินนี่เป็นผู้มีฤทธิ์คือไม่ใช่คนธรรมดา
วิทยาลัยการบินนานาชาติมหาวิทยาลัยนครพนมทำการฝึกสอนโดยหลักสูตรหลักก็คือหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรี หรือที่เรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า Commercial Pilot License นักบินจะรู้จักกันในชื่อย่อว่า CPL ครับซึ่งหลักสูตรที่นี่อาจจะมีพิเศษกว่าเขาคือเราจะสอนการบินด้วยเครื่องบินแบบ Airbus A320 ซึ่งเราลงทุนซื้อมาในราคา 98 ล้านบาท น้องๆที่สนใจจะเป็นนักบินนะครับขอให้ขยันหมั่นเรียนประการที่ 1 ประการที่ 2 คือรักษาสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะสายตา ประการที่ 3 ปฏิภาณไหวพริบปฏิภาณไหวพริบนี่ฝึกกันได้ ถ้าเลือกเรียนได้ควรจะเรียนจบในปริญญาตรีสาขาวิศวกรรม เพราะว่าจากผลการสอบผู้ที่จบในสาขาวิศวกรรมมานี่จะสอบได้เป็นส่วนมาก 90% ของจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็ขอฝากไว้กับน้องๆที่อยากเป็นนักบินในส่วนนี้เท่านี้ครับ
คือผมมีความฝันตั้งแต่เด็กๆครับว่าอยากเป็นนักบินครับผมเพราะว่าพ่อกับปู่ก็เป็นทหารอากาศครับแล้วก็มีอาเป็นนักบินด้วยครับ การคัดเลือกเข้ามาเป็นนักบินครับบางทีเตรียมตัวมากไปก็ไม่ดีครับเพราะว่าเขาจะไม่สามารถรู้ศักยภาพของตัวเราเองได้ครับการที่เป็นนักบินเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการคนเก่งมากแต่ก็ต้องไม่ได้ต้องการคนที่แย่มากครับเอาแบบคนกลางๆอะครับบินครั้งแรกใช่ไหมครับที่ตื่นเต้นที่สุดเป็นการปล่อยเดี่ยวครับคือเราบินขึ้นไปไม่มีครูบินไปคนเดียวเลยครับแล้วก็ การปล่อยเดี่ยวครั้งแรกครับจะในความรู้สึกโหวงๆหันมาทางขวามือไม่มีครูแล้วชีวิตเราอยู่บนมือของตัวเองครับ ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าก็ผ่านไปอย่างปลอดภัยครับเป้าหมายสูงสุดของผมแหละครับอยากเป็นกัปตันครับ
และก็ถึงเวลาที่น้อง ๆ ทุกคนรอคอย การโชว์การบินเดี่ยวผาดแผลงของเครื่องบิน Extra 300L โดยสุดยอดนักบินผาดแผลงมือหนึ่งของไทย ที่ในวงการนักบินทหารรู้จักเป็นอย่างดี นาวาอากาศโทวชิรากร จินจันทร์หรือครูเหยี่ยว ที่มีฝีมือบินขั้นเทพ หาตัวจับยาก และผ่านการบินมามากกว่าแสนชั่วโมง ซึ่งแต่ละท่าทางการบินของครูเหยี่ยวนั้น เรียกเสียงปรบมือจากน้องๆได้อย่างกึกก้อง นอกจากจะประทับใจยังทำเอาน้องๆตะลึงด้วยความทึ่งและหวาดเสียวด้วย โดยเฉพาะท่า Outside Loop ท่า Hammerhead ที่บินขึ้นไปตรงๆ จนเครื่องหมดแรงยก และบังคับเครื่องบินตกลงสู่พื้น หรือท่า Knife Edge Pass ที่บินเลียดเหนือพื้นดินด้วยความสูงเพียงไม่กี่สิบฟุต ในวันนี้ถือเป็นการจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ กับเส้นทางอาชีพการบินในอนาคตมากมายเชียวละครับ
ประทับใจเครื่องบิน F-16 เพราะว่าทั้งเร็วแล้วก็ทั้งเสียงดังค่ะ
สนุกมากค่ะ พี่เขาบังคับเครื่องบินเก่งมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ตอนเขาจะขึ้นแล้วก็วิ่งตามเลยค่ะ เพราะว่าอยากเห็นมากว่าเขาจะขึ้นยังไง ขนลุกมากค่ะ เพราะว่าเสียงดังมาก
ตื่นเต้นมากครับสำหรับผมเครื่องบินต้องเป็น F-16 ครับ
เขาบินแบบไม่คิดชีวิตเลยกลัวว่าจะตกลงมาใส่พวกเราก็ไม่รู้โอ้กรี๊ดกราดแบบเหมือนเห็นดาราเลยค่ะ
เป็นเครื่องบิน Extra 300L ซึ่งเป็นเครื่องบินของวิทยาลัยการบินนานาชาติมหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งซื้อมาเพื่อฝึกนักบินให้รู้กับท่าทางการบินที่รุนแรง แล้วก็การแก้ไขท่าทางการบินที่ผิดปกติครับ คิดเร็วทำเร็ว การตัดสินใจต้องเด็ดขาดรวดเร็วทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำแล้วก็กล้าหาญแต่ไม่ใช่ห้าวหาญเพราะกล้าหาญคือเราทำได้ตามสภาพที่เราทำได้ แต่ห้าวหาญคือบางทีเราทำไม่ได้ แต่เราก็กล้าทำซึ่งอันตราย ซึ่งไม่ใช่วิสัยของการบินผาดแผงครับ ความแตกต่างของเรามันก็จริงๆแล้วมันถ้าเป็นรถยนต์ก็แค่2แกนซ้ายขวา แต่เครื่องบินมันมี3แกน บนล่างซ้ายขวาหน้าหลัง มันมีครบทุกแกนนั่นคือว่าสภาพร่างกายเราจะถูกดึงไปทุกๆแกน ถ้าหากว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงพอนะฮะ เวลาเครื่องที่มันหมุนไปหรือเสียการทรงตัวแรงเราอาจจะเกิดสภาพการคลื่นไส้หรือวิงเวียน แล้วก็การหลงสภาพการบิน แล้วก็เกิดอันตรายในที่สุดได้ครับ